ครับวันนี้ช่างอ้อนได้รับสติกเกอร์จากร้านต้าบาร์เบอร์ แล้วก็ผ้าคลุมตัดผม ผ้าคลุมตัดผมอย่างดีเลยครับเนี่ย ดูนะครับช่างอ้อนมาก็ตัดผมเลยครับเนี่ย ได้รับปัตเตอร์เลียน แล้วก็ ผ้าคลุมตัดผม ครับ นี่ เห็นไหมครับ ผมคลุมผ้าให้ดูแล้วมีของเสียบอย่างดี ปึ๊บ ปึ๊บเลยครับเนี่ย ครับผมดูนะครับ ให้ดูอย่างชัดเลยครับเนี่ย อันนี้คลุมมา ครับ อันนี้เป็นแขกที่มาตัดผม จะจะจะตัดลงเป็น YouTube แล้วก็ให้ดูผ้าคลุมของต้าบาร์เบอร์ ผมสนับสนุนสินค้าของต้าบาร์เบอร์ให้เต็มที่เลยนะครับนี่ ดูนะครับ ส่วนโลโก้ แล้วก็ไปรษณีย์มาส่งก็เป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ย ปื๊ดนี่ครับเนี่ย ร้านต้าบาร์เบอร์ขายปัตเตอร์เลียน ตัดผมทั้งชายและหญิง ครับตอนนี้ผมนำมาตัดผมแล้ว คลุมผ้าสวยมากเลยนะครับนี่ผ้าคลุมของต้าบาร์เบอร์นี่ รู้สึกจะดีมากแล้วคนตัดก็ หน้าตาดียิ้มสวยเนาะ ครับนี่ผมจะตัดให้ดูว่า ตัดเป็นรองทรงสูงใช่ไหมครับ อ้าวรองทรงสูงดูผมใช้ใช้ปัตเตอร์เลียนของต้าบาร์เบอร์ เป็นตัวกึบก่อนนะครับเนี่ย ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ รู้สึกจะเป็นตัวตัดลาย กันแต่งสวยมากเลยดูนะครับ สมมุติว่าเราจะแกะลายปึ๊บ ทำลายตีโค้งลาย อย่างนี้ หรือจะทำออกแบบ ออกแบบเป็นทรง จอยจอยซอยกันเล็มอย่างนี้ก็ได้เป็นตัวกึบอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ เข้ากับโค้งหูอย่างดี เข้ากับรอยโค้งของหูอย่างดีครับเนี่ยต้าบาร์เบอร์จัดมาให้ ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ซื้อได้ที่ร้านต้าบาร์เบอร์ครับเนี่ย เป็นยี่ห้อเคไมครับ นี่ครับผมทำให้ดูเป็นตัวกึบแต่งอย่างสวย ดูนะครับเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บนี่สมมุติเราจะกึบแต่งเป็นซอยอย่างนี้เราก็เอียงดู เอียงดูอย่างนี้นะครับเนี่ย สมมุติว่าเป็นภาพกันแต่งเราก็เอาปัตเตอร์เลียนของเขานี่แหละนี่ตัวนี้แหละตัวจากต้าบาร์เบอร์นี่ครับเนี่ย สวยมากๆเลยเนี่ยอย่างนี้ ดูนะครับ แปรงดีเดินดีผมหนาแค่ไหนก็ทำได้ กึบอย่างนี้นะครับเนี่ยแต่งอย่างนี้ เป็นตัวกึบแต่ง กันริมแกะลาย ทำทรงปลาไหลหักรังก็ได้ทำทรงชโดตีแปลงก็ได้ทำทำทรงขุนช้างแกะลายก็ได้ทรงซามูไรก็ดีพวกนี้จะเป็นตัว สมมุติเราจะทำปลาไหลหักรังเราก็ เอาของตาเนี่ยจับจับแล้วกึบเล็มอย่างนี้ครับเนี่ย แล้วเราก็แทกปื๊ดกึ่งกลางไปเลยนะครับเนี่ย อันนี้แขกเขามาตัดผมกันเล็มกันแต่ง ผมก็เลยทดลองใช้ของต้าบาร์เบอร์ดูว่าดีมากใช้ดีจริงๆแล้วแกะลายได้คมมากแล้วก็ทำให้ตามทรงที่เราต้องการเช่นว่าอย่างนี้นะครับ จอนเนี่ยเราสมมติเข้ามาจอนอย่างนี้เราจะทำจอนเฉียงอย่างนี้เราก็ทำได้เนี่ย เอาของต้าบาร์เบอร์มาวางอย่างนี้ครับ ปุ๊บ เขาเรียกว่าจอนเขียงกันเล็ม จอนเขียงกันแต่ง ได้เลยนะครับเนี่ยปุ๊บด้านบนนี่ความยาวสองนิ้วสามนิ้วครึ่งเราจะเอามือคีบคีบแล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนนี้ตัดก็ได้เลยนะครับเนี่ย เอาปัตเตอร์เลียนเอามือคีบแล้วก็ตัดอย่างนี้ครับเนี่ย อันนี้เป็นเทคนิคของช่างอ้อนนะครับคือทำแบบนี้ก่อน แล้วก็ดูลายก่อนแกะให้คม คมจริงๆเพราะมันมันมีมันมีคอกิ่วๆคือระดับระดับเข้ากระซอกหูนี่ดีมาก ครับ ต้าบาร์เบอร์ให้การสนับสนุนช่างอ้อนนี่ รู้สึกจะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับนี่ดูผ้าคลุม ผ้าคลุมอย่างสวยเลยครับนี่เออ ผ้าคลุมนี้ก็ดีคลุมแขกแขกพอใจแขกติดตาม อย่างมากเลยอย่างเยอะเลยนะครับ นี่ผมทำให้ดูพอเป็นแนวๆก่อนเนาะครับเนาะขอบคุณต้าบาร์เบอร์แล้วก็ขอบคุณชาวเน็ตที่ผมไม่ได้รับสาย ผมขอเข้ามาลาโทษแล้วว่าผมรับสายแล้วตัดผมไม่ได้คือคนมันจนจริงๆผมก็เลยออกตัวว่าขอขอบพระคุณชาวเน็ตชาวติดตามไอดอลทุกคนว่าให้กดโทรเฉพาะส่วนที่คุณวันชัยประมูลศรีให้โทรได้เท่านั้นเพราะเป็นเลขาของผมเองครับตอนนี้ผมขอบคุณมากครับขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ได้รับสายครับชาวเน็ตครับไอดอลครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับสวัสดีครับส่วนที่คุณวันชัยประมูลศรีให้โทรได้เท่านั้นเพราะเป็นเลขาของผมเองครับตอนนี้ผมขอบคุณมากครับขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ได้รับสายครับชาวเน็ตครับ